สวัสดีค่ะ ก็เมื่อสักครู่นะคะ สัญญาณได้ขาดหายไปนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ไข่ 5 ฟอง ราคา 22 บาท ไข่ 20 ฟอง ราคากี่บาทนะคะ ก็เรามาดูที่กล่องความคิดนี้ก่อนนะคะ เรามาดูว่าโจทย์เขาถามอะไร เขาถามว่าไข่ 20 ฟองราคากี่บาท เขาถามราคาค่ะ เราจะเอาช่องราคาเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะมีเครื่องหมายอยู่ข้างหลัง คือเขาถามอะไรเราจะต้องเอาไว้ข้างหลังนะคะกำหนดไข่ 5 ฟอง 22 บาทนะคะ ไข่ 20 ฟองราคากี่บาทนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นไข่ 5 ฟอง ราคา 22 บาท ถ้าไข่ 20 ฟองจะราคาเท่าไหร่ อันนี้คือเราเอาข้อมูลลงมาในช่องตารางนะคะ หรือถ้าเวลาเขียนก็คือว่าไข่ 5 ฟองราคา 22 บาท เราจะครั้งแรกเนี่ยเราจะดูจากโจทย์นะคะ บรรทัดที่ 2 เราจะเทียบจาก 1 แล้วก็บรรทัดที่ 3 เราจะเทียบจากสิ่งที่โจทย์ถาม จะมีทั้งหมด 3 บรรทัดนะคะ เอาใหม่ค่ะ บรรทัดที่ 1 ก็คือสิ่งที่โจทย์บอก บรรทัดที่ 2 ก็คือเทียบจาก 1 นะคะ และบรรทัดที่ 3 ก็คือเทียบจากโจทย์ถามมา อย่างเช่น ไข่ 5 ฟองราคา 25 บาท โอเค เราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ไข่ 1 ฟองก็คือเอา 22 หารด้วย 5 นะคะ อย่าเพิ่งคิดค่ะ เขียนแค่ว่า 22 หารด้วย 5 เฉยๆนะคะ อย่าเพิ่งคิดออกมาว่ามันได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วก็มาดูค่ะ ไข่ 20 ฟองราคาเท่าไหร่ ดังนั้นไข่ 20 ฟองก็คือเอา 22 ส่วน 5 เอาไปคูณกับ 20 นะคะ สิ่งที่เราจะทำได้นะคะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการตัด 5 1 5 5 อะไรได้ 20 ก็คือ 5 คูณ 4 เอา 4 ไปคูณกับ 22 กลายเป็น 88 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 88 บาทค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ข้าวสาร 20 กระสอบ นักเรียนจำนวน 500 คน รับประทานหมดภายใน 30 วันนะคะ แล้วก็ถ้ามีนักเรียน 200 คน จะรับประทานข้าวสาร รับประทานข้าวจำนวนเดียวกันกี่วันนะคะ ถ้า 20 กระสอบ 500 คน ดังนั้นคำตอบเราต้องดูก่อนค่ะว่า 20 กระสอบ 500 คนใน 1 สัปดาห์ใน 30 วันรับประทานหมดนะคะ ดังนั้นถ้า 200 คนนะคะ ต้องรับประทานข้าวเนี่ยไม่ถึง 20 กระสอบแน่นอนนะคะ เรามาดูคำถามคือกี่วันถูกไหมคะ เราก็เอาจำนวนกี่วันเนี่ยไว้ด้านหลังนะคะ เพราะเป็นคำถามที่เขาอยากรู้นะคะกำหนดมาให้สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือคน 20 กระสอบ คน 500 คนนะคะ และถ้าคน 200 คนจะเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็จะเป็น 500 คนนะคะ กินทั้งหมด 30 วัน ดังนั้นถ้า 200 คนจะใช้เวลาทั้งหมดกี่วันนะคะ บรรทัดแรกก็คือสิ่งที่โจทย์บอก 500 คนรับประทานข้าวสาร 20 กระสอบนะคะ ในเวลา 30 วันนะคะ บรรทัดที่ 2 นักเรียน 1 คนรับประทานข้าว 20 กระสอบใช้เวลาก็คือ 30 หารด้วย 500 นะคะ เอา 30 หารด้วย 500 นะคะ จากนั้นถ้านักเรียน 200 คนก็ต้องเอาไปคูณกับ 200 นะคะ วิธีการคิดก็คือการตัด0นะคะ ตัด0ได้ 2 คู่ เอา 5 5 1 5 5เลยได้ 30 ก็เป็น 5 คูณ 6 เป็น 30 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 ตอบ 12 วันค่ะ เป็นไงคะ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่สำคัญเนี่ยอยากให้ได้เรียนรู้ว่าไอ้กล่องความคิดที่เราจะใส่เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างนะคะ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ปากกา 1 โหล ราคา 180 บาท ปากกา 8 ด้าม ราคากี่บาท เราต้องมาดูก่อนค่ะว่า 1 โหลเนี่ยมันคือกี่ด้ามนะคะ ก็คือ 12 ด้าม ปากกา 12 ด้าม ราคา 180 บาท ปากกา 8 ด้าม ราคากี่บาทนะคะ เขาถามราคาเราก็ใส่ราคาไว้ตรงนี้นะคะ ถามราคากี่บาท ปากกาละกัน ปากกา 12 ด้าม ราคา 180 บาทนะคะ เราก็เอาไปใส่ปากกา 12 ด้าม ราคา 180 บาท ต่อมาราคาปากกา 1 ด้าม ราคาก็คือ 180 ส่วนด้วย 12 นะคะ แล้วก็เข้าถามราคา 8 ด้าม ปากกา 8 ด้ามราคาเท่าไหร่นะคะ ปากกา 8 ด้ามราคาเท่าไหร่ก็จะต้องเป็น 180 ส่วนด้วย 12 แล้วก็เอาไปคูณกับ 8 นะคะ เอาไปคูณกับ 8 ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องตัดซะก่อน ตัดอะไรได้บ้างนะคะ มันก็คือใช้สูตรคูณแม่ 4 นะคะ ตัดได้ระหว่าง 8 กับ 12 4 อะไรได้ 8 ก็คือ 4 2 8 4 3 12 ต่อไปเอา 3 ไปตัดกับ 180 ก็คือ 3 1 3 3 อะไรได้ 18 3 6 18 ก็เป็น 60 นะคะ ก็ขอไฮไลท์ปากกานิดนึง เอา 60 ไปคูณกับ 2 แล้วก็หาร 1 1 ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าหาร 1 ก็มีค่าเท่าเดิม 60 คูณ 2 ก็ได้เป็น 120 ตอบ 120 บาทนะคะ ตอบ 120 บาท เป็นไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ดูที่ข้อ 2 จาน 12 ใบนะคะ จาน 12 ใบ ราคา 180 บาท จาน 9 ใบ ราคากี่บาท ถามราคาค่ะ แล้วก็จำนวนจาน จาน 12 ใบ ราคา 180 บาท จาน 9 ใบ ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็เอามาเขียนนะคะ มาเขียนที่ฝั่งทางขวามือ จาน 12 ใบ ราคา 180 บาท จาน 1 ใบนะคะ บรรทัดที่ 2 จะต้องเป็น 1 ใบ จาน 1 ใบ ราคา 180 ส่วนด้วย 12 จาน 9 ใบ ก็เป็น 180 ส่วนด้วย 12 แล้วคูณกับ 9 นะคะ คูณกับ 9 ตัดอีกแล้วค่ะ ขอเปลี่ยนสีของปากกานะคะ ใช้สีเขียวแล้วกัน ใช้สูตรคูณแม่ 3 นะคะ 3 ตัด 3 3 9 3 4 12 ใช้สูตรคูณแม่ 2 แล้วกัน 2 ตัดนะคะ 2 2 4 2 9 18 นะคะ ก็เป็น 90 ตัดได้อีกไหม เอา 2 ไปตัดกับ 90 ได้นะคะ 2 1 2 2 อะไรได้ 90 ก็คือ 45 เอา 45 ไปคูณ 3 ค่ะ 45 ไปคูณ 3 ได้เท่าไหร่ 5 35 ใส่ 5 ทด 1 4 3 12 ก็เป็น 13 ตอบ 135 ค่ะ 135 บาท เด็กๆอาจจะยังไม่เก่งในเรื่องของการตัดนะคะสำหรับบางคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนในเรื่องของการตัดนะคะ เรามาดูข้อที่ยากขึ้น ลองไปดูที่ข้อ 5 แล้วกันนะคะ ข้อ 5 นะคะ ก็เสื้อ 8 ตัวใช้ผ้า 20 เมตร เสื้อ 24 ตัวใช้ผ้ากี่เมตร ก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะคะ ถามจำนวนผ้าเป็นกี่เมตรนะคะ เอาคำถามมาใส่ก่อนนะคะ เสื้อ ก็เสื้อ 8 ตัว ใช้ผ้า 20 เมตร ถ้าเสื้อ 24 ตัวใช้ผ้าเท่าไหร่นะคะ จริงๆเรามีวิธีการลัดก็คือแค่เอา 20 ส่วนด้วย 8 แล้วก็คูณกับ 24 แค่นั้นเองนะคะ เอา 20 ส่วนด้วย 8 แล้วคูณกับ 24 แล้วเราก็ตัด 8 1 8 8 3 24 นะคะ ก็เอาไปคูณกันนะคะ 20 คูณ 3 ก็ได้เป็น 60 ตอบ 60 เมตรนะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พยายามหาโจทย์ที่มันเป็นส่วนกลับนะคะ ในหน้านี้ก็น่าจะยังไม่เจอ เป็นไงบ้างคะ ยากไหม ก็เดี๋ยวลองดูหน้าถัดไปนะคะ ลองดูข้อนี้ เสื้อ 3 ตัวราคา 540 บาท ถ้าต้องการซื้อเสื้อไปบริจาคโดยมีเงิน 900 บาท จะได้เสื้อกี่ตัว ถามเสื้อกี่ตัว จำนวนเสื้อนะคะ เป็นตัวนะคะ เอาล่ะ ข้อนี้แหละ เริ่มมีส่วนกลับแล้วนะคะ ถามเสื้อกี่ตัว ก็เสื้อ 3 ตัว ตรงนี้เป็นราคา 540 บาท แล้วเรามีเงินอยู่แค่900 นะคะ จะได้เสื้อกี่ตัว ถ้าเรามีเงิน 900 จะได้เสื้อกี่ตัวนะคะ ปากกาเริ่มรู้สึกว่าผิดปกติไปนิดนึงนะคะ เอาใหม่นะคะ ถ้ามีเงิน900บาทจะได้เสื้อกี่ตัวนะคะ มีเงิน540บาทได้เสื้อ3ตัว มีเงิน1บาทจะได้เสื้อ3ส่วนด้วย540มีเงิน900บาทก็จะได้เป็น3ส่วนด้วย540คูณกับ900นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือกระบวนการตัดนะคะ ตัดศูนย์ก่อน จากนั้นเราเอาสูตรคูณแม่อะไรมาตัดดีนะ สูตรคูณแม่3แล้วกัน ขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ชัดเจนขึ้น ลองดูนะคะ3 1 3 3อะไรได้54ลองคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ3 1 3ลบกันเหลือ2ดึง4ลงมา3 8 24โอเคได้เป็น18นะคะ18โอ้ไม่ใช่ ข้างล่างเป็น18ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะตัดอีกโดยใช้สูตรคูณแม่ เอาแม่ง่ายๆก่อนละกัน ยังไงแม่3ก็ต้องตัดได้นะคะ3 6 18 3 3 9ก็เป็น30จริงๆ18ก็ตัดได้เลยนะเนี่ย6 1 6 6 5 30นะคะ ดังนั้นตอบ5นะคะ ตอบ5ดูค่อนข้างยุ่งยากนะคะเนี่ย ตอบ5ตัวนะคะ ดูซิว่าสมเหตุสมผลไหม540ได้3ตัว ถ้ามี900ก็ต้องได้มากกว่า3โอเคเลยค่ะ ลองศึกษากันดูนะคะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ บ๊ายบายค่ะ